โอม โอมเออ อีนางเอ้ยเงยเอ้ยประชาเอ้ยจะพูดเรื่องอเมริกากันละนาจักหน่อยละดือ จะพูดเรื่องอเมริกากับพวกหมารับใช้ทั้งสาวแก่แม่ไม้ทั้งเด็กทั้งหนุ่มก็ฟังเอาดื้อฟังเอาดื้อ พอหลังสงครามโลกครั้งที่สองอเมริกาครองอำนาจทั่วเอเชียตกเป็นฐานนานาชาติหมดความเป็นธรรม หมดความเป็นธรรมเมืองไทยก็นี่ไม่พ้นที่ต้องโดนมันเหยียบย่ำมากดขี่ทุกอย่างมันทำประชาไทยสุดเหลือจะทนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นความจริงนี้ไม่พ้นประชาไทยเราโดนประชาชนถูกครอบให้เดือนให้ก้าว ยุคจอมพลปก็พูดพรามเชื่อผู้นำชาติเจริญยุคสฤษดิ์ก็พูดเสียเพิ่นข้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเพียงผู้เดียว ยุคถนอมนรงค์ประภาสก็เป่าประกาศว่าจงทำดีประชาชนทนหลายสิบปีจนถึงยุคเราทำได้โอ้ยคึกฤทธิ์ทำเราได้ ยุคเสนีประโมทรู้ไหมท่านโอดควรว่ายังไงเป็นรัฐบาลเมื่อไรชีวิตต้องดีขึ้นแน่เชื่อไม่ได้จะคนประชาชนเราก็แย่มันไม่ดีขึ้นแน่เห็นมีแต่แย่ลงอีกแหละนายแย่ลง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  แย่ลง เพราะมันโกงกินทุกเมื่ออีสานเหนือกลางใต้ที่ออกที่ตกทั่วไทยก็ถูกมันสูบเลือดดูดสิ่งทั้งหมดที่กล่าวมาอเมริกามันทำมันพูดมันกดขี่รีดขูดมันเหยียบย่ำทำลายเอาฐานทัพเข้ามาตั้งทหารฝรั่งมามากหลายเครื่องบินมาทำลายรวมอาวุธไร้นิวเคลียร์นิวเคลียร์ แล้วขับเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเวียดนามก็เกิดสงครามพันลาวเขมรก็รู้ทันเลยที่มันตกเวทีสถานการณ์มันเลวร้ายเมืองไทยก็เป็นอย่างนี้ประชาชนที่ทนได้นี่มาสามัคคีกันทุกคนถึงเวลาแล้วไทยต้องไล่มันไปให้พ้นถ้าไม่ไปก็ต้องโดนประชาไทยลงทัน ลงโทษใช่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  ยกคอนขึ้นทุบหัว ขัวเขียวเกี่ยวคอมันละชักมีดมาฟาดฟันละยกปืนขึ้นมายิง จิกหัวมันขึ้นเขียง ซับดังเปรี้ยงให้ขาดกลิ้งไอ้จักรพรรดิอเมริกันจันไรกับสมุนลูกหมา อย่าให้มันเกาะกัดเมืองเรา กิน เอาชัยยานันนะเอาตัวที่โยนเลยเนื้อชัยยานันนะเอาตัวไอ้นายเอ้ยละชัยยานันนะเอาตัวไอ้นางเอ้ย สวัสดี